แปด ปี ลูกถึงรู้เรื่องพ่อ บ้านแอนนี่ บรู๊ค เคยเป็นเรื่องราวใหญ่โตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากดาราสาวที่มีผลงานระดับนางเอกอย่างแอนนี่ บรู๊ค ได้ออกมาเปิดเผยในรายการข่าวชื่อดังว่าตั้งท้อง โดยระบุว่าพ่อของเด็กคือฟิล์มรัฐภูมิ และระบุว่าจะไม่ยอมทำแท้งขอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว จากนั้นก็มีการเปิดเผยว่าแอนนี่นั้นมีความสัมพันธ์กับดาราอีกหลายคน จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต ก่อนที่จะจบลงด้วยการไกล่เกลี่ยกัน ล่าสุดพบว่ามีการเปิดใจแอนนี่ บรู๊ค ผ่านสมาชิกเฟซบุ๊กวลินทร์วัตลสัง โดยแอนนี่ได้เปิดเผยว่าลูกชายคือน้องทีคายุ ซึ่งกำลังอยู่ในวัยน่ารัก แอนนี่ยังได้กล่าวอีกว่า ตอนนี้น้องทีคายุเริ่มโตแล้ว ก็ได้อธิบายให้ลูกเรื่อยๆ และบอกว่าทุกคนเกิดมามีพ่อแม่ทั้งนั้น และเราทุ่มเทความรักให้ลูกอย่างเต็มที่ ลูกรับรู้ความรัก การดูแลจากเรา ซึ่งอธิบายให้ลูกฟังว่าในโลกนี้มี single mom single dad เยอะมาก อย่างแม่ก็ไม่เคยเจอหน้าพ่อ ลูกก็ไม่ได้อยากรู้ อยู่กันสองคนก็มีความสุขดีมากแล้ว โดยตอนหนึ่งของการสัมภาษณ์มีการถามถึงเรื่องราวคาใจในอดีต จากกรณีการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ของน้องทีคายุ โดยแอนนี่ได้กล่าวว่าเรื่องไม่เคยถึงขั้นศาล เรื่องถึงแค่การไกล่เกลี่ยแล้วจบแค่นั้น ไม่มีการตรวจ ก่อนออกมาเปิดใจกับรายการอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านมรสุมมาหลายเรื่องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สตรอง ทั้งกายและใจสำหรับแอนนี่ บรู๊ค แอนบอกลูกทุกอย่าง ยิ่งเขารู้ว่าแม่ต้องลำบาก ยิ่งทำให้เขาอยากเป็นคนดี โดยที่เกิดจากใจเขาจริงๆ โชคดีที่ยุคนี้มีพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนๆกันเขาเข้าใจ วันนี้ขอแค่อย่างเดียวอย่าว่าน้อง น้องกำลังโตแล้ว บางคนไปว่าเขา เขาก็มีแค่เราคนเดียวเราก็ต้องดูแลเขาอย่างเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างหนึ่งเราก็แก่ตัวลงด้วย เด็กรุ่นใหม่ก็เยอะด้วย เราก็หันไปทำอย่างอื่น เพราะเราก็อยากหาตังค์ให้ลูกได้เรียนหนังสือสูงๆ แล้วเราหาตังค์คนเดียวก็ต้องดูแลทั้งครอบครัว มีอยู่ช่วงหนึ่งไปทำงานต่างประเทศไปร้องเพลง ก็ฝากน้องเอาไว้เลี้ยง เพราะเราคิดว่าเรายังสาวอยู่ต้องรีบหาตังค์ ถ้ายังหาตรงนี้ไม่ได้ก็หาที่อื่น